พบกันคือเก่าคือเดิมครับผม สวัสดีพี่น้องทางยูทูบครับผม กับสวนลิ้นจี่บ่าวโจ้นครพนมครับผม อัปเดตสวนใหม่ๆ ครับ สวนลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่เด้อครับนี่ สวนนี้ก็สิอยู่หลังบ้านนะครับ สวนนี้อยู่หลังบ้านนะครับผม บ่ได้อยู่ทุ่งนา ตามทุ่งนาครับ นี่อยู่หลังบ้าน ในเนื้อที่ 3 ไร่กว่าๆ ครับ 3 ไร่กว่าๆ นี่ก็สิบ่ได้มีแต่ลิ้นจี่เลยครับ มีบ้านแน่ บ้านแน่ แล้วก็คอกงัวแน่ สวนลิ้นจี่แน่ คอกไก่นำนี่สิครับ ปลูกสารพัดครับ จักบักเงาะ จักเงาะ จักลิ้นจี่ จักทุเรียนครับ ปลูกนำกันเบิดอลอดครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม เบิ่งได้ครับ นี่แหละครับ ชีวิตชาวสวนคือจังซี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ผู้ใดสนใจ อยากมาเบิ่ง มาแยง มาเบิ่งนะครับ Google Map ครับ Google Map พิมพ์คำว่าบ่าวโจ้สวนลิ้นจี่ครับ หรือสวนลิ้นจี่บ่าวโจ้ครับ สิขึ้นมาเลยครับ อยู่นี่หั่นละ สิเห็นทันทีเลยครับ ขับรถมาตรงเป๊ะ ฮอดเฮือนพอดี กักเลยครับ พอดีเลย ฮอดเฮือนพอดีเลยครับ นี่ มันปีนี้ ปีว่าปีทองก็ว่าได้ครับ ปีนี้คือเป็นหลายครับ แต่เป็นหลายมันครับ เป็นหลายมาเป็นซ่า มันสิซ่านะครับ ก็ธรรมดาช่วงนี้สิได้ขายเลยเด้ ซ่าปีแต่ก่อนๆ สิได้ขายแล้วยามนี้ ปีนี้ใหญ่สุดคือส่ำโป้มือครับ ยังบ่ทันได้พอกิน ยังบ่ทันได้พอได้พอกิน ส่วนมากก็สิส่ำนิ้วก้อย ส่ำนิ้วชี้ไปนั่นนะครับ นี่ครับ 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 ไก่ก็เลี้ยงไว้อิสระครับ ปล่อยเลยครับ ปล่อยตามยถากรรม ปล่อยตามสวนเลย ทิ้งไว้ในสวนเลยครับ ให้หมาน้อยตัวนี้เป็นผู้ดูแล ผู้ดูแลนะครับ หมาน้อยตัวนี้เป็นผู้ดูแลไก่ครับ นี่ครับ ที่นี่วันหยุดวันใจครับ งานวันหยุดวันก็สิมีนี่นะครับ เอาน้ำใส่สวนครับ เอาน้ำขึ้นสวน สูบน้ำจากสระขึ้นมาสวนครับ บ่ได้ใช้น้ำประปาเด้อครับ ใช้น้ำบาดาลครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใช้น้ำสระอีกครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับ มีอย่างไรช่วงนี้ครับ มีแต่ลิ้นจี่อย่างเดียวครับช่วงนี้ ฟ้าวอยากให้เพิ่นออก ฟ้าวอยากให้เพิ่นใหญ่ครับ บ่ซั้นก็หล่นครับ หล่นหลายเด้ครับ นี่นะครับ ไก่ก็ 300 กว่าตัวแล้วครับ นี่ไก่น้อยๆ เนี่ย รุ่นนี้ครับ หรือต้องการไก่ต้มบ่ หรือจะไก่ย่างหรือไก่ปิ้งครับ มาได้เด้อครับ มาสั่งได้ครับ
น้ำหมัก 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 น้ำหมักชีวภาพ ของแท้
ของแท้ครับ หมักหยังว่าซั่นเพิ่นว่า หมักชีวภาพ สบปีหมักครับ รุ่นนี้ครับ 200 ครับ รุ่นนี้ไก่ 200 ประมาณ
มี 200
200 ประมาณ
จ้อยเหลือวังซาว
ประมาณ 200 ครับ แต่ว่าปลายทางเพื่อมันใหญ่เพื่อสิได้ขาย จักสิได้จักโตครับ ที่เหลือจักโตครับ ตายรายวันครับ ระนาว ไก่น้อยครับ มันเหยียบกันตาย หรือมือใหม่ในการเลี้ยงครับ ผู้ใดสนใจครับผม มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยครับ หนีแผ่นดินไหวเด้อครับ อยากได้ไก่มาต้ม มาซอกมาหาได้ครับ มาถามหาได้ครับ อยู่ในเฮือนนี่แหละครับ อยู่ในสวนนี่แหละครับ พิมพ์เข้ามาเลยครับ Google Map ครับ บ่าวสวนลิ้นจี่บ่าวโจ้ครับผม นพ.1 นี่นะครับ งัวก็มีนะครับ บ่ได้มีแต่ไก่เด้ นี่จะเป็นคอกงัวครับ คอกงัวสองแม่ลูกครับ สองแม่ลูกครับ กำลังกินหญ้าอยู่ ตาแพงปะ มาเล่นกล้องอีก สองแม่ลูกครับ แต่ก่อนมีอยู่สามตัวครับ พอดีเศรษฐกิจบ่ค่อยดีครับ ก็เลยปล่อยออกไป เหลือสองตัวพอดีเลี้ยงครับ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีก็เลยปล่อยครับ นี่ละ ผู้ที่หนีจากกรุงเทพฯ กรุงไทยมาอยู่บ้านเฮาแล้ว เพิ่นสิหาซื้องัวได้ครับบาดนี้ งัวสิแพงเด้อครับพี่น้องบาดนี้ เตรียมอกเตรียมใจแล้วครับ ผู้ใดที่เลี้ยงงัวไว้นะครับ กำไรเห็นๆ แน่นอนครับวันนี้ ผมคิดว่านะ คิดว่าต้องมีขึ้นแล้วนะ คนต้องมาจากนี่จากกรุงเทพฯ มาคือกันเลยว่าย่านตึกถล่ม คนย่านตึกถล่มเลยครับ ย่านตึกถล่มทับหัวครับ อยู่บ้านนอกบ่ต้องย่านตึกถล่มครับ แล้วก็บ่ต้องย่านว่าบ่มีกิน ไก่บ่มีกินครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงงัว ปลูกผักเลี้ยงปลาไว้กินครับ ปลูกผักปลูกหญ้าเอาไว้เลี้ยงงัวครับ บ่ต้องย่านว่าตึกสิถล่มทับหัวครับ บ่มีถล่มครับ ชั้นเดียวครับ ก็เอาแน่อยู่ได้ครับ เอาแน่กันอยู่ได้ พันธุ์ไก่ตี ตอดกันอยู่ตลอดครับ ไก่ก็ได้ตอดกันพอดีเป็นตาแพงครับ พอดีสักกะปั้นครับ ไก่ก็ได้พอดีสามีแหละครับ วกเข้ามาสวนคือเก่าครับ ผู้ใดติดตามทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผม YouTube Channel ครับผม นี่นะครับ ที่เขียวดินนี่บ่ได้มีหยังนะครับนี่ ที่เขียวดินนี่ผลพวงจากแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับ หล่นเป็นตาหน่ายคือกันครับ หมากลิ้นจี่ก็ได้แผ่นดินไหวครับ เขียวเต็มพื้น เขียวเต็มพื้นเลยเด้อครับนี่ แผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพฯ สั่นสะเทือนถึงฮอดนครพนมพุ้นเด้อครับ หมากลิ้นจี่หล่นกันละ ระนาวครับ ความเสียหาย ประเมินค่าบ่ได้คือกันเด้อครับ นะ แผ่นดินไหวอยู่พม่านี่นี่ แถวๆ ขอนแก่นนี่ไหวเบิด หมากลิ้นจี่ครับผม ย่านเมิดอยู่ ขนาดธรรมดามันแผ่นดินบ่ไหวมันก็หล่นอยู่แล้วนะครับ บาดนี้เจอแผ่นดินไหวอีกหล่นระนาวครับ โอ้ บ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ย เว้าไปนะครับ เว้าอีหลีนะครับ บ่ได้เว้าเล่นนะครับ นี่จริงๆ เลยครับ หล่นจริงๆ เลยครับ ผลพวงจากเมื่อวานนี้แหละครับ ผลพวงจากวันวานนะครับผม ลิ้นจี่นครพนมครับ ท่านใดที่สนใจกิ่งลิ้นจี่นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับผม เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับผม นี่แหละ เขียวดินเลยครับผม ผลพวงจากแผ่นดินไหวนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสวนลิ้นจี่มาเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม กับบรรยากาศสวนนะครับผม นี่ผู้ดูแลสวนนะครับนี่ ผู้ดูแลสวน
น่า ไก่น้อยน่ารัก ไก่น้อยน่ารัก เลี้ยงง่าย กินต้นกล้วย
ตัด
ออร์แกนิก ปลอดสารพิษ 100%
ตัดต้นกล้วยลงมานอนมันเละจังน้อยไก่ตอดกินครับ
กระโต๊ะกระลัก